คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านเรื่องราวของเรื่องสุภาพบุรุษชาวดินนะครับ เป็นละครที่กำลังถูกมารีเมคนะครับ โดยพระนางพอสลันนะครับ ประกบคู่กับแซมมี่ทาเวลนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาอ่านเรื่องราวของเรื่องสุภาพบุรุษชาวดินให้ทุกคนฟังนะครับ ในตอนที่1เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่านะครับ สุภาพบุรุษชาวดินตอนที่1เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งกับหัวใจนักสู้ แม้จะมีอุปสรรคขวากหนามในชีวิตมากมาย แต่เขาไม่เคยย่อท้อที่จะสู้กับความชั่ว เพื่อดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี ด้วยความดีที่เขาเลือกให้เป็นสรณะแห่งชีวิต เขาเป็นคนหนึ่งที่กล่าวได้อย่างเต็มปากว่า เราไม่สามารถขีดเส้นชะตาชีวิตของเราได้ แต่ความดีความชั่วเราเลือกได้วศิน สิริเสนี คือชายหนุ่มผู้นั้น สกุลสิริเสนีเป็นสกุลผู้ดีเก่าที่ตกทอดกันมาหลายชั่วคน ประมุขของสกุลคนปัจจุบัน คือคุณอมรา มีลูกชายคนหนึ่งชื่อสรวิทย์ นักธุรกิจเนื้อหอม สรวิทย์แต่งงานกับสุดาวันหญิงสาวลูกเศรษฐี ด้วยเหตุผลเดียวคือความเหมาะสมทางด้านสังคมและเศรษฐกิจ เมื่อแต่งงานกันแล้ว ทั้งสรวิทย์และสุดาวันก็ยังคงใช้ชีวิตเหมือนเมื่อก่อนแต่งงาน สรวิทย์ยังคงเป็นเพย์บอยเที่ยวเตร่หาความสำราญแบบชายหนุ่ม ในขณะที่สุดาวันก็ยังใช้ชีวิตวนเวียนอยู่ในสังคมชั้นสูง แม้ว่าจะมีบุตรชายและบุตรหญิงกันถึง2คน คืออดิชาติและอรศรี แต่สุดาวันไม่สนใจเลี้ยงลูก ปล่อยให้พี่เลี้ยงและคุณอมราผู้เป็นยายเลี้ยงหลานกันไป คุณอมรามีเด็กสาวต้นห้องชื่อว่าเป็นผู้เรียบร้อย อ่อนหวาน นุ่มนวล เอาใจเก่ง และวันหนึ่งวาดก็ตกเป็นภรรยาของสรวิทย์ด้วยความจำยอมกึ่งเต็มใจของวาดเอง และด้วยแรงผลักดันของคุณอมราด้วย และในที่สุดวาดท้อง สุดาวันโกรธจ้องเตรียมจะฟ้องหย่า แต่ฉุดใจคิดว่าเรื่องอะไรจะปล่อยให้วาดมีโอกาสเลื่อนฐานะขึ้นมาเป็นภรรยาเอก เพราะรู้ว่าคุณอมรารักวาดมาก อีกทั้งกิจการบ้านเรือนตลอดจนการเข้าสังคม คุณอมราฝึกฝนไว้ทุกอย่าง สุดาวันจึงใช้วิธีเดียวกับคุณอมรา คือพาหลานสาวคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในบ้าน และการที่จะเป็นไปได้อย่างที่คาดคือ พวงมณี หลานสาวของสุดาวันตกเป็นภรรยาของสรวิทย์อีกคน วาดคลอดบุตรชาย คุณอมราตั้งชื่อว่าวศิน เด็กชายเป็นเหมือนสายน้ำประโลมใจผู้เป็นแม่ เพราะพ่อไม่รักและไม่สนใจ สรวิทย์ยังคงดำเนินชีวิตสนุกสนานเที่ยวเตร่เจ้าชู้เรื่อยไป เมียทุกคนต้องหวานอมขมกลืนพฤติกรรมไร้ศีลธรรมของสรวิทย์เว้นแต่ว่าที่ปลดกิเลสส่วนนี้ได้อย่างสิ้นเชิง ก้มหน้าก้มตาเลี้ยงลูก พร้อมปฏิบัติคุณอมราอย่างเต็มกำลัง ต่อมาคุณอมราล้มเจ็บ สรวิทย์เชื่อแรงยุของสุดาวันว่าระวังคุณนายจะยกสมบัติให้วาด จึงพยายามเคี่ยวเข็นถามหาพินัยกรรม ในที่สุดคุณอมราเสียชีวิต ทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็ตกเป็นของสรวิทย์ โดยที่ทุกคนหารู้ไม่ว่าคุณนายออกจากโรงพยาบาลไปโอนที่ดินแปลงหนึ่งให้กับวศินเรียบร้อยแล้ว เมื่อไม่มีคุณอมราวาดกับวศินเหมือนเรือที่อยู่ท่ามกลางมรสุม เด็กชายวศินอายุเพียง10 ขวบ ถูกกลั่นแกล้ง ถูกรังแกจากแม่เลี้ยง พี่ชายและพี่สาว วาดช่วยเหลือลูกได้น้อยมาก ทำได้เพียงปกป้องไม่ให้วศินออกไปเสวนาวิสาสะกับใครๆในบ้าน แม้แต่พ่อบังเกิดเกล้าก็ไม่สามารถปกป้องลูกชายจากแรงเกลียดและการกลั่นแกล้งของสามแม่ลูกได้ วศินจึงเป็นเด็กค่อนข้างเงียบขรึม ฟังและคิดมากกว่าพูด
แต่ชีวิตจริงมันไม่ง่ายเหมือนเราไม่มีสิทธิ์จะรักกัน มีความจำเป็นมากมายมาคอยกัน
และวันสิ้นสุดก็มาถึง วาดหอบลูกออกจากบ้านทันที เมื่อได้พบว่าสรวิทย์ตัดสินใจกรณีพิพาทระหว่างเด็กๆ อย่างไร้ความยุติธรรม ไม่มีการสอบสวนหาความจริง วศินถูกลงโทษอย่างหนัก ทั้งๆที่ไม่ใช่คนผิด วาดเสียใจหนัก เพราะสรวิทย์ไม่ทัดทานแม้แต่คำเดียว สองแม่ลูกออกมาเช่าบ้านหลังเล็กๆ และเปิดร้านขายอาหาร กิจการร้านอาหารเจริญขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะฝีมืออัธยาศัย การบริการ วศินนั้นเป็นอภิชาตบุตรแท้ๆ เขาตั้งใจเรียนและตั้งใจช่วยแม่ทำมาหากินค้าขายอย่างสุจริตด้วยความกตัญญูอันเป็นคุณค่าประจำใจของวศิน เขาตั้งใจอย่างมั่นคงว่าเขาจะต้องทำทุกอย่างเพื่อแบ่งเบาภาระของแม่ เขายืนยันว่าจะออกจากโรงเรียนเดิม เพราะเป็นโรงเรียนของพวกผู้ดี มีเงินเก็บค่าเล่าเรียนแพงมาก แต่ว่ายืนยันให้วศินเรียนที่เดิม แม่ลูกขัดแย้งกันค่อนข้างแรง วศินตัดสินใจลาออกด้วยตัวเอง ปลอมลายเซ็นของแม่ เพราะยอมให้แม่ลำบากต่อไปอีกไม่ได้ วาดเสียใจมากเมื่อรู้ความจริง วาดไปหาครูใหญ่สมัครให้วศินไปเรียนอีก วศินไม่ยอมท่าเดียว จนวาดต้องเปิดสมุดบัญชีให้ดูว่าเงินมี เพราะวาดขายที่ดินมรดกแปลงนั้นไปแล้ว เงินนี้เท่ากับคุณย่าให้หลานเรียนหนังสือนั่นแหละวศินจึงยอม ที่โรงเรียนวศินเป็นที่รักของเพื่อนฝูงคณาจารย์ ยกเว้น2คนคืออธิชาติพี่ชายต่างมารดา และสิทธิศักดิ์เพื่อนของอธิชาติ เด็กชายที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย พ่อสิทธิศักดิ์ชื่อวรกิจเป็นเพื่อนสนิทของสรวิทย์ แม่ชื่อพัฒสอนผู้หญิงที่มีชีวิตฟุ้งเฟ้อ ดูถูกคนจน ตรงกันข้ามกับภักวดี น้องสาวที่นิสัยเหมือนพ่อ คือเมตตากรุณา น้ำใจดี และเห็นคนทุกคนเท่าเทียมกัน วันหนึ่งฝนตกหนัก รถของวรวิทย์จอดรับวศินไปส่งที่บ้าน ทันทีที่เห็นภักวดี ได้ยินเสียงภักวดี ความเย็นฉ่ำชื่นใจ หลั่งไหลไปทั่วหัวใจของวศิน เย็นฉ่ำยิ่งกว่าสายฝนที่กำลังตกหนักอยู่ในขณะนั้น และต่อจากนั้นจนตลอดชีวิตภักวดีไม่เคยหายไปจากจิตใจของวศิน เธอคือผู้หญิงคนเดียวที่ตรึงใจตรึงชีวิตของวศิน เธอคือแสงสว่างที่ส่องกลางใจของเขา ให้เขามีความมานะ อดทน พยายาม และตั้งมั่นอยู่ในความดีตลอดมา วันหนึ่งวศินกลับจากโรงเรียน เหมือนสายฟ้าฟาดในวันที่ไร้เมฆฝน แม่วาดเสียชีวิตอย่างฉับพลันทันที วศินรู้สึกเหมือนโลกถล่มทลาย เคว้งคว้างสิ้นหวัง และไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ต่อมาวันหนึ่งสรวิทย์ปรากฏตัวมารับวศินกลับบ้าน จบเรื่องราวสุภาพบุรุษชาวดินตอนที่1นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับผมของชีวิตวศินนะครับ ก่อนที่จะจบเนี่ยวศินเนี่ยก็ได้พบกับคนที่ตัวเองนะครับผมหลงรักนะครับ นั่นก็คือภักวดีนั่นเองนะครับ ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่วศินกับภักวดีนะครับ ยังเด็กๆกันอยู่นะฮะ แต่ว่าวศินเนี่ยก็ตกหลุมรักภักวดีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อหาตรงไหนนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปสุภาพบุรุษชาวดินนะครับ การอ่านละครในตอนที่2ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป มีผู้คนมากมายต้องการคำตอบ ซึ่งฉันไม่เข้าใจและไม่เคยบอก ที่ถามว่าเธอและฉันจะรักกันจริงหรือฝัน อยากจะรู้ว่าฉันและเธอเป็นอย่างไร เธอคงเป็นเหมือนกันต้องเจอคนที่หวังดี มันก็คงต้องมีที่ใครจะถามเธอ มันก็มีเหตุผล ที่เราสองคนบอกใครไม่ได้ว่าเรานั้นคบกันอย่างไร หนึ่งคำถามโอ้ ที่ใครก็คงจะไม่เข้าใจ ว่าเรารักกันมากเท่าไรเรารักกันมากขึ้นหรือเปล่า หรือจริงๆเราเป็นแค่เพื่อนกัน ไม่มีใครรู้ มีแค่เราที่รู้ว่ารักหรือเปล่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันแค่เป็นเรื่องของเรา มีเธอและฉันที่รู้และเข้าใจ ไม่ว่าใครจะมอง ว่าเราทั้งสองนั้นคงไปไม่ไได้ไกลแต่ใครจะเข้าใจ มีแค่เราที่เข้าใจ ว่าเรารักกันมากเท่าไร แค่นี้ก็พอ มีผู้คนมากมายต้องการคำตอบ ซึ่งฉันไม่เข้าใจและไม่เคยบอก ที่ถามว่าเธอและฉันจะรักกันจริงหรือฝัน อยากจะรู้ว่าฉันและเธอเป็นอย่างไร เธอคงเป็นเหมือนกันต้องเจอคนที่หวังดี มันก็คงต้องมีที่ใครจะถามเธอ มันก็มีเหตุผล ที่เราสองคนบอกใครไม่ได้ว่าเรานั้นคบกันอย่างไร หนึ่งคำถามโอ้ ที่ใครก็คงจะไม่เข้าใจ ว่าเรารักกันมากเท่าไรเรารักกันมากขึ้นหรือเปล่า หรือจริงๆเราเป็นแค่เพื่อนกัน ไม่มีใครรู้ มีแค่เราที่รู้ว่ารักหรือเปล่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันแค่เป็นเรื่องของเรา มีเธอและฉันที่รู้และเข้าใจ ไม่ว่าใครจะมอง ว่าเราทั้งสองนั้นคงไปไม่ได้ไกล แต่ใครจะเข้าใจ มีแค่เราที่เข้าใจ ว่าเรารักกันมากเท่าไร แค่นี้ก็พอ ไม่มีใครรู้ มีแค่เราที่รู้ว่ารักหรือเปล่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันแค่เป็นเรื่องของเรา มีเธอและฉันที่รู้และเข้าใจ ไม่ว่าใครจะมอง ว่าเราทั้งสองนั้นคงไปไม่ได้ไกล แต่แค่จะเข้าใจ มีแค่เราที่เข้าใจ ว่าเรารักกันมากเท่าไร แค่นี้ก็พอ